จะตัดแล้วนะ
เจ๊ ได้แห้งก่อนไหมเนี่ยเจ๊
ถ้าเกิดไตแห้งมันไอ้นี่ไงเราต้องตัดอีกอ่ะใช่ถ้าเกิดไตแห้งแล้วเราจะตัดแล้วผมจะดีด
เหรอ
ใช่แต่เปียกมันจะเห็น ใช่
แล้วผมมันจะแห้งไหมอะอ๋อเหรอ
เดี๋ยวพี่เป่าเองใช่เดี๋ยวพี่เป่าให้พี่จัดให้
อ๋อได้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 
คือตอนแห้งผมจะดีดใช่ไหม
เหรอ
ใช่เราตัดอ่ะ
เออเราจะตัดแล้วนะ
ตัดแล้วนะ ตัดเถอะ เดี๋ยวเจ๊มัดให้
โอเค
ตัดแล้วเรียกร้องได้นะ
ได้
<laughs> เออ
<laughs> ยอมแล้วยอมแล้ว
เออต้องยอมช่างเลขนะ นี่แหละ
ตัดสินใจแบบเป็น
เห็นไหมตัดแล้วนะได้บุญนะเนี่ย
เป็นปี
เออเออ
คือยังเงียบอยู่ทีนี้ผมดูแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้การแล้ว ผมต้องเรียกซุปเปอร์แมนขึ้นแล้วคือพ่อ คือเครื่องวันนี้ได้แน่ๆในการ
ทีนี้ก็ได้อยู่นะเต็มหัวแล้วนะ ได้
คนดูเยอะ
อืม
แต่เพื่อนหนูผมยังไม่ได้ครึ่งหัวเลย
อืม อืม เป็นผม เจ๊เป่าให้สวยๆตัดแล้วนะน่ะ <laughs>